คล็อปป์มีเสียวแฉเจ้าของลิเวอร์พูลอาจเลือกปล่อยซาลาห์ไปซาอุ เจอร์เก้น คล็อปป์หวั่นใจว่ากลุ่มทุน FSG เจ้าของสโมสรลิเวอร์พูลจะยอมรับข้อเสนอก้อนโตจากทางซาอุเพื่อปล่อยโมฮัมเหม็ดซาลาห์ออกจากทีม สื่ออังกฤษเผยโอกาสที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์ยอดดาวยิงลิเวอร์พูลจะย้ายสู่โปรลีกซาอุดิอาระเบียอย่างเซอร์ไพรส์ในไม่อีกกี่วันข้างหน้ายังไม่สามารถขีดค่าทิ้งได้เมื่อแม้แต่เจอร์เก้น คล็อปป์ก็ยังหวั่นๆว่ากลุ่มทุน FSG เจ้าของสโมสรลิเวอร์พูลจะยอมรับข้อเสนอก้อนโตจากทางซาอุในที่สุด ชื่อของซาลาห์ปรากฏเป็นเป้าหมายของโปรลีกซาอุมาตั้งแต่ต้นเนื่องด้วยสตาร์อียิปต์เป็นแข้งระดับตัวท็อปของภูมิภาคแอฟริกาตะวันออกกลางแต่ก็ถูกมองว่าเป็นเป้าหมายระยะยาวในช่วงสัปดาห์หลังมานี้ซาลาห์ถูกเชื่อมโยงกับอัลอิติฮัดอย่างจริงจังแล้วสำหรับการย้ายทันทีในเดือนนี้ยังมีรายงานจากสื่อบางแหล่งก่อนหน้านี้ว่าอัลอิติฮัดเตรียมทดสอบจิตใจของลิเวอร์พูลโดยการยื่นข้อเสนอสุดบ้าคลั่ง200 ล้านปอนด์ให้กับทีมหงส์แดงขณะที่ตัวซาลาห์เองก็เป็นข่าวว่าพร้อมที่จะย้ายออกเช่นกันเพื่อไปรับเงินค่าจ้างปีละ100 ล้านปอนด์ ช่วงปลายสัปดาห์ก่อนยังมีกระแสข่าวว่าซาอัด อัลลาซีสผู้บริหารระดับสูงของโปรลีกซาอุได้เดินทางจากตะวันออกกลางเข้ามาเจรจากับทีมหงส์แดงด้วยตัวเองที่อังกฤษโดยหวังจะช่วยให้อัลอิติฮัดสามารถปิดดีลนี้ได้อย่างลุล่วงล่าสุดเดอะมิเรอร์อ้างแหล่งข่าววงในที่ระบุว่าคล็อปป์มีความหวั่นใจว่าการรั้งตัวซาลาห์อาจอยู่นอกเหนือการควบคุมเมื่อคนที่ถืออำนาจการตัดสินใจสุดท้ายอย่างเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปหรือ FSG อาจจะยกมือเห็นชอบกับเงินก้อนโต200 ล้านปอนด์ที่ซาอุยื่นมาให้โดยคล็อปป์เก่งว่าเงินจำนวนนี้อาจมากพอให้ FSG เปิดไฟเขียวให้ซาลาห์ย้ายออกก่อนที่ตลาดขาเข้าของตะวันออกกลางจะปิดลงตอนกลางเดือนเพื่อนำเงินดังกล่าวมาทดแทนการขาดรายได้มหาศาลจากการไม่ได้เข้าร่วมเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซีซั่นนี้ยังมีการมองจากบางแหล่งว่าหากเลือกจะเก็บตัวซาลาห์เอาไว้ลิเวอร์พูลก็อาจไม่สามารถเรียกเงินจากการขายดาวเตะวัย 31 ปีออกจากทีมมากเท่านี้อีกโดยเฉพาะหากนักเตะเจออาการบาดเจ็บหรือฟอร์มตกในอนาคต
ได้
ผมมีความสุขมากๆปฏิกิริยาของโซโบสไลหลังจากทำประตูแรกในชุดลิเวอร์พูล โดมินิก โซโบสไลกำลังมีความสุขอย่างมากหลังจากที่เขาทำประตูแรกให้กับลิเวอร์พูลและช่วยให้ทีมเก็บ3แต้มเต็มในชัยชนะเหนือแอสตันวิลล่า 3-0 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมากองกลางชาวฮังการีกล่าวกับ liverpoolfc.com หลังจบเกมว่า มีความสุขมากที่เก็บ3แต้มในบ้าน เล่นได้ดี ผมคิดว่าทุกคนแสดงตัวตนให้เห็นออกมาอีกครั้ง และทีมของเราทำได้ดีมาก ผมมีความสุขมากที่ทำประตูแรกของผมในแอนฟิลด์ ผมคิดว่าตัวเองคงไม่หวังอะไรมากกว่านี้ พูดตามตรง ผมเคยพูดมันก่อนหน้านี้ บางครั้งเราฝึกฝนในการซ้อม และผมคิดว่า2สัปดาห์ที่ผ่านมา ผมมี2จังหวะติดต่อกัน และผมยิงบอลข้ามคานไปกว่า 50 เมตร วันนี้ผมมีสมาธิมากขึ้นในการซัดบอลให้ดี และยิงไปที่ประตู และมันได้ผล โดยเขาได้กล่าวถึงแฟนบอลในสนามแอนฟิลด์ว่า เรากำลังทำทุกอย่างเพื่อเขา และเช่นกันสำหรับเรา แต่ตลอดเวลาเราต้องการให้แฟนบอลเต็มสนาม และหากพวกเขาเข้ามาแล้ว เราอยากจะแสดงให้พวกเขาเห็นถึงเหตุผล ว่าทำไมพวกเขาถึงเข้ามา เรามีขุมกำลังที่ดีจริงๆ หากพูดตามตรง โจเอลมาติฟที่ลงตัวจริงในวันนี้ทำได้ดีมาก เล่นจนจบ โจอี้ก็เช่นกัน ที่ต่อสู้แย่งบอลทุกจังหวะ เราต้องการนักเตะประเภทนี้ เราต้องการให้ทุกคนสุขภาพดี เพราะหากมีอะไรเกิดขึ้นแล้ว คุณต้องพร้อม เราจะต้องเยือกเย็น เราจะต้องทำงานหนักอย่างที่เราทำมาจนถึงเวลานี้ และทุกอย่างจะตามมาเอง สโบสไลกล่าว